ก็ทุกคนก็สวัสดีนะ ก็คลิป EP 3นะที่เราจะผ่านด่านสีแดงแต่เราเผลอผ่านด่านสีเขียวมาก็เลยเผลอปิดคลิปไปด้วย ตอนนั้นเรายังผ่านไม่สิ้นสุดเลยเรามาผ่านด้วยกันนะ มันก็ จะผ่านให้มันแบบว่า ให้มันใกล้ๆจบเลยนะเพราะคลิป เยอะก่อนก็เยอะมากๆเลย จ้า เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะ กระโดดเลยจ้า อ้าว อ๋อคือเราต้องเลื่อนไปอย่างนี้เท่านั้นนะคะห้ามเดินตรง ขออนุญาตเล่นนะอาจจะตายเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ ผู้เซฟแล้วเรามากันเลย ด่านนี้เราเชื่อเลยว่าให้กระโดดตรงนี้ก็อายะอาจึ๊บ กระโดดไป กระโดดไปเลยนะอย่าหยุด กระโดดอย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุดอ้าตกลูกทุกคนเราตกลูกตายมันมีรูด้วย อาจุ้ย เราจะพยายาม ให้ถึงที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นู่นนั่น นี่ อุ๊ยตรงนี้เหมือนแม่เหล็กเลยนะรูปทรงเหมือนแม่เหล็กเลย แต่มันติดอย่างเงี้ยถ้ามันห่าง ถ้ามันไม่ติดกันก็คงจะเป็นแม่เหล็กน่าดูวัด ด่านสีเราชอบสีสวยมากอุ้ยสีแสบตา อยากยังไม่เจอบันไดแบบว่าที่คล้ายๆ Pop It เลยนะ โอ้เซ็ง เพราะว่าหน้านั้นมันเขียนว่า บันได Pop It สงสัยเราต้องเล่นไปจนกว่าจะ ใกล้ๆถึงด่าน Pop It มั้ง แล้วเขาก็มีการอัปเดตใหม่มา ตอนนั้นยังไม่มีการอัปเดตเลย แล้วก็เคยเล่นเกมนี้มานานแล้วแหละ อุ้ยตายแล้ว นี่เราห้ามตายหลายรอบ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ นั่น นั่นแหละ โอ้สนุกดีแฮะ กระโดดไปเลยกระโดด วู้ก็สนุกมากๆเลยนะ วันนี้ก็จะกระโดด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  แล้วก็จะมาตรงนี้ไต่ไต่แล้วก็กระโดดข้าม แล้วก็ไต่ไต่แล้วก็กระโดดข้ามว้ายว้ายว้ายเกือบโดนตาย ถ้าเราตายนี่คือ ไม่เหลือ ขอบอกไปก่อน อัดจืบ ตัวตกจัง เสียวเสียว อันนี้ก็คือเดินไปเลยนะ แต่มันจะหาใช่ไหม ไม่หานะ แต่มีความสีดำๆ ค่ะ ไปเย่ก็ใกล้จะสิ้นสุดด่าน วู้อ้าวไอ้นี่เหมือนเมื่อกี้เลยแต่นี่มันจะเป็นเมื่อกี้สองอันอ้าวตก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  ห้ามตกเด็ดขาดอย่าตก แล้วก็ไต่บันไดไปเฮ้ย ไอเออวายวายห้ามเหยียบอันนี้อ้อไม่ตกอีกแล้วจะต้องพยายาม เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมเนี่ยโอ้ตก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  ทำไมแล้วมันจะกระโดดยัง กระโดดไปตรงนู้นนะอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรออุ้ยนี่ไงจริงด้วยแต่ว่าห้ามโดนไอ้เส้นๆตรงเนี้ย โอ้ยอีกนิดเดียวก็จะผ่านได้แล้ว เอาใหม่นะอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยไม่ทำไมมันผ่านยากจัง เฮ้ยยะ เรามาผ่านต่อเฮ้ยยะ สงสัยต้องอยู่ตรงนี้มั้งเฮ้อเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เราว่าเราไม่ผ่านด่านนี้แน่ๆ ทำไมมันยากจัง อ่ะเฮ้อเฮ้อเอาเฮ้อเฮ้อ อุ้ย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 ระวัง เอาเฮ้อเฮ้อเย้ วู้กูจะผ่านมาได้ อันนี้รู้สึกว่า easy นะจริงด้วย easy easy อู้อู้ ฮึบ เอาเฮ้อเอาเฮ้อ easy มากเลยโอ้เย้ easy easy เนาะอ้าว เดี๋ยวเราจะผ่านด่านสีชมพูไปกันนะ โอ้โหเราจะกระโดดยังไง อุ้ยข้างล่างนั่น คือ Among Us ใช่ป่ะ เราลองไปดูกันไหม Among Us อ้าวกระโดดไม่ได้ด้วยเป็นไง โอ้ตอนแรกว่ากระโดดได้ ด้านล่างเรามีตัว Among Us ให้เหยียบซึ่ง ทำไมต้องเหยียบ Among Us ไม่รู้เหมือนกัน คนสร้าง มา แล้วก็มาผ่านอันนี้กันเลย โอ้ตรงนี้เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกระโดด กระโดดไปเลยเฮ้ยเอ้ยอย่าให้อย่าให้อย่าให้อย่า อันนี้เลือกสินะ เอาเฮ้ย อันนี้หรือเปล่าเอาไม่ใช่อีก เราว่าน่าจะเป็นอันนี้นี่แหละ นี่แหละคือ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนมันจะให้เรากระโดดเป็นนี่เหรอ เอ้าแล้วมันจะให้กระโดดอันไหน อ๋อหรือว่าฝึกการรักษาให้เรากระโดดข้ามอย่างนี้ อย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้โห ยากมากเลยบางครั้งก็ยาก เราจะผ่านด่านนี้ไปเราก็จะไปปิดคลิปกันเลยนะจ๊ะ ขอเล่นอีกนิดนึง อะไรเนี่ย อย่างนี้เหรอ โอ้โห เส้นนี้มันใหญ่มาก โอ้ เราจะมาผ่านหลายๆด่านเนาะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย